ในวันนี้ครับ Roblox ก็มีของฟรีมาแจกกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งของฟรีคราวนี้เนี่ยอยู่ที่เกมนี้เลยครับ กับเกมอย่าง Dave and Buster World นะครับ ที่ล่าสุดเนี่ยมีการเพิ่มด่านนะครับ The Misty Forest นะครับ จากมินิเกมของ Zombie Survival ซึ่งภารกิจครั้งนี้ครับ ไอเทมที่ได้ครับคือนี่ครับ เป็นตัวของหมวกดูดน้ำนะครับ หลายคนเนี่ยน่าจะชื่นชอบนะครับกับไอเทมชิ้นนี้ วิธีการได้ครับคือนี่ครับ ต้องมาเล่นมินิเกมนะครับ Zombie Survival นะครับ ให้ครบนะครับทั้งหมด 4 map มันจะมีอยู่ 4 ด่านครับ เล่นห้ามซ้ำกันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยแนะนำว่าให้พยายามนะครับ หาเซิร์ฟ V มานะครับ เกมเนี้ยเล่นคนเดียวได้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ มีเซิร์ฟ V เนี่ยก็สามารถทำภารกิจได้แล้วนะครับกับเกมนี้ ซึ่งสาเหตุที่แนะนำเซิร์ฟ V เนี่ยครับก็เนื่องจากว่าคุณเนี่ยครับสามารถเลือก map ได้นะครับ หรือว่ารอนะครับ จนกว่า map ที่คุณไม่เคยเล่นเนี่ย มันจะปรากฏขึ้นมานะครับ ซึ่งก็เลือกเลยครับเนี่ยครับ Zombie Survival นะครับ ด่าน Desert Mansion นะด่านแรก โอเคด่านมาโอ้โห โหด่านสวยมาก ผมเกือบลืมไปนะว่านี่ผลงานทีมเมลอนนะครับ มา ไม่ได้เกมนี้เล่นคล้ายกับ House of the Dead นะครับ ถ้าใครที่รู้จักนะครับ คือยิงซอมบี้นะครับ แล้วมันจะพาหันฉากไปเรื่อยนี่ไง ยิงซอมบี้นะครับ ทำไมปืนมันตะมุตะมิจังวะ พยายามอย่าโดนซอมบี้เข้ามาใกล้นะครับ อันนี้เก็บ buff ได้ ยิงหัวไว้ เออ อ๋อ มันยิงหัวนิดหน่อยก็ตายนี่หว่า แป๊บแป๊บแป๊บ โห แอบยากเหมือนกันนะ โอเค เก็บ buff ด้วยนะครับ เก็บ buff ไป มาข้างบนแล้ว ข้างบนตรงนี้ ไม่มีใช่ไหม ไม่มี เนี่ยมาแล้ว โอ้แรงมาก เมื่อกี้มาก โอ้ย <laughs> มีอย่างนี้ด้วยเหรอ อ๋อ มีตัวจำด้วย ต้องสังเกต ต้องสังเกต นี่ไง นี่ไง โอ้ย ตัวจำมันตาสีแดงนะครับ เมื่อกี้เท่าสังเกตมา มันมีหลายสีมากเลยว่ะ ตาสีแดง สีม่วง สีเขียว โอเค ผมโดนไป 2-3 ดอกนะเว้ยกับไอ้ผีตาแดงเนี่ย โห ตัวขาวว่ะ ตัวใหญ่ด้วย ยิงไปก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อึดเกินพี่ อึดเกิน อึดเกิน โอ้โห อึดมาก คือมันไม่ค่อยมีอารมณ์การเล่นเท่าไหร่เกมนี้คือปืนมันเป็นปืนเหมือนเพนบอลอ่ะ โอ้ เอาตายอะโอ้โห ก็ตายข้างหน้าเลยนะเว้ย มาจบหรือยังจบแล้ว เรียบร้อยครับ มันก็ไม่ได้ยากเกินไปนะเว้ยเอาจริงๆไม่ได้ยากเกินถ้าคุณแม่นนะครับเกมนี้ ไป ด่านแรกเสร็จไปแล้วครับด่านต่อไปครับ Misty Forest นะครับถ้าอยากดู progress นะครับของการทำมินิเกมเนี่ยก็ดูตรงนี้ครับนี่ อันนี้คือผมเผลอเล่นไปด่านหนึ่งว่ะ <laughs> มีด่านที่ผมเล่นไปแล้วนะครับเป็นด่านตัวของ โรงรถนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นในคลิปด้วยก็ได้นะครับนะ มาถึงแล้วด่าน Misty Forest โอ้โหฉากนี้นึกถึงไอ้นี่เลยเหรอ Friday Night Friday 13 อะ มา สังเกตตาแดงก่อนเลย ตาแดงยังไม่ค่อยมาช่วงเว็บแรกเนาะ เก็บไปก่อน นี่เก็บ buff เป็น burst นะครับ burst ได้ดีเว้ย burst มันในนี่ นี่กระจายใช่ไหม ปึ๊บ เฮ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ หัวใจ เก็บโง่มาก่อน ปึ๊บหนึ่งดอก เฮ้ยไม่โดนหนึ่งดอกหนึ่งดอก หนึ่งดอกเอา basic นะโอเค ยิงหัวเนี่ยมันจะ damage เยอะเนาะหรือผมคิดไปเองวะ เออไม่ใช่ถูกแล้ว ยิงหัว damage เยอะครับ ไม่เหลือเนาะเหลืออีกวะ เข้ามาที่กระท่อมวะ จบหรือยัง จบหรือยัง ยังไม่จบนี่ไง ตาแดงและตาแดง ตาแดงไปก่อนเลย ตาฟ้า ตาแดง ตาม่วง ตาแดงตาแดงไปก่อน เฮ้ยไอตาแดงไอตาแดงไม่ตายเมื่อกี้ มาเก็บ ปึ๊บ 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 ตาเขียวเฮ้ยตาเขียวไม่เคยเห็นนะเฮ้ยโหตาเขียวอึดมาก ตายละ <laughs> มีการ ยืนตะเบะด้วย เออเรียบร้อย หมดยัง มาข้างนอกครับ จะวกเข้าบ้านทำไมวะโอ้โหมาเต็มเลย โอ้พี่เบิ้มอีกแล้ววะ ผมไม่ชอบพี่เบิ้มเลยอะ ไอ้เบิ้มตายแล้วเบิ้มเอาพี่เบิ้มตายง่ายจังว่ารอบนี้ เหมือนตัวขาวมัน skip อะคือแบบว่ามันจะห้ามตายตามจังหวะเนี้ย ถึงแล้ว รอดแล้วจบแล้วครับ โอ้ด่านนี้ยาวจริง Misty Forest เนี่ยยาวมากนะครับด่านใหม่เนี่ย นะมา เสร็จไปแล้วครับ2ด่านเหลือ1ด่านนะครับ ต่อไปครับด่าน Office Escape โอ้โหด่านนี้อยู่บนดาดฟ้าครับ เอาจริงฉากสวยมากนะเว้ยเกมเนี้ยยอมรับนะครับ โอ้โหดูจุดเกิดมาก่อน <laughs> มาเกิดอยู่ที่ออฟฟิศเลย เป้าหมายคือไปชั้นล่างสุดใช่ไหม เอาเนี่ยตาฟ้า ยิงไม่ได้ด้วยต้องรอมันมาตรงนี้ก่อน อันนี้มีโล่เก็บโล่กัน คือกระจกมันกั้นหมดเลยเว้ยต้องยิงตรงเนี้ยไอ้ช่องที่มันแตกเนี่ยยิงได้ เก็บโล่กัน โอเคเรียบร้อย โอ้โดน โอ้โดนไป2ดอก ยังได้อยู่โล่เยอะ เรียบร้อย หมดหรือยัง หมดแล้ว หมดแล้วครับ ไปออก เข้าสู่ประตูทางออก เฮ้ยพี่ขาวโอ้โหมันมาตอนจบนี่หว่าก็ว่าทำไมมันเงียบจัง <laughs> นี่ไงมาก็ ใหญ่สุดบอส ปิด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 เออปิดปิดปิด มันไม่รอดแน่ๆว่ะมันงัดประตูแน่ว่ะเอาไม่งัดว่ะ โอเคจบครับ นี่โอเค ได้หมวกมาแล้วนะครับแต่ว่าผมยังเล่นไม่จบนะเหลือด่านหนึ่งแต่พาไปดูด่านสุดท้ายครับ ด่านสุดท้าย นี่ไงด่านสุดท้ายที่ไม่ได้เล่นเมื่อกี้ครับด่านเมโทรเมเฮมนะครับ มาครับด่านสุดท้ายโอ้โหด่านนี้ เป็นด่านที่ชัดเจนมากเลยว่ะ ไป ต้องไปที่รถไฟใช่ไหม หรือเปล่าวะไม่น่าจะไปตรงนั้นเพราะว่าสภาพด่านนี้นี่มาก เปิดด้วยพี่ม่วงกันเดี๋ยวตายไปหนึ่งตัว โอ้ตาแดงมาไวว่ะรอบนี้เก็บก่อนกระสุนเบิร์ส มุมยิงด่านนี้ดีนะเว้ยเอาจริงมุมยิงเนี่ยแต่ว่าศัตรูเกิดที่ถี่ เนี่ยตาแดงมาอีกแล้ว ตาแดงมาไวมากรอบนี้ ไป มาลงข้างล่างต่อครับ ปึ๊บ ตาม่วง ตาฟ้าตาแดงแล้วไม่เอาไม่เอาตาแดงไม่เอาตาแดง มาครับถึงทางนี่แล้ว เฮ้ยใครมา ไปไม่เล่น ไปได้แล้ว นอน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 ไอตาแดงไม่เอาตาแดงไม่เอาตาแดงเออนอนนอนไปนอนนอนนอนไอตาแดงไม่เอานอนไปก่อนเนี่ยไม่ต้องยุ่ง <laughs> ไม่ต้องโดด โหหมดแล้ว ตาแดงไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นไปนอนก่อนไปนอนก่อนเออ ตาแดงแล้วอ่ะไม่เอา ทำไมตาแดงเกิดบ่อยจังวะด่านเนี้ย ปึ๊บปึ๊บ เออเรียบร้อย มา ทางออกแล้วครับจบแล้ว โอ้ เรียบร้อย มา เท่านี้ครับทั้งหมดนะครับ 4 ด่านนะครับ กับตัวของมินิเกมนะ Zombie Survival นะครับ จริงๆผมไม่ชัวร์ว่ามันสามารถเล่นกับเพื่อนได้หรือเปล่านะครับ ที่แบบว่าช่วยกันได้แต่ว่าถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยมันจะไวกว่านะครับ ในการที่เลือกมินิเกมได้นะครับ หรือว่าสามารถเนี่ยเปลี่ยนได้นะครับ แบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าระบบเกมเนี่ยมันเป็นระบบแบบว่า กด ready นะครับทำให้สามารถเปลี่ยนด่านได้เรื่อยนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม